สวัสดีค่ะ วันนี้มาคะมาพบกับจอยนะคะเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งนะ วันนี้เรามีคลิปและสาระดีๆนะคะ ในการขับรถเกียร์ออโต้มาฝากลูกค้าหรือแฟนเพจของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการขับรถเกียร์ออโต้ที่ถูกวิธี และการขับยังไงให้ปลอดภัยนะคะสำหรับใครที่ขับเกียร์ออโต้แล้วยังไม่รู้ว่า หลักการของเกียร์ออโต้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะค่ะตามมาเลยค่ะการขับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำว่าในการขับนะคะ ก็คือถ้าเราเราจะใช้เท้าเดียวนะคะ ก็คือเท้าขวาในการเหยียบเบรกแล้วก็คลัตช์เร่งนะคะ ทางด้านขวาสุดนี่เขาเราจะเรียกว่าคลัตช์เร่งนะคะ และส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเบรกนะคะ ในกรณีที่เราขับอ่ะอย่าใช้สองเท้านะ อย่างเงี้ยจะเป็นอันตรายมากเลยไม่ได้นะคะ ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะอ่าตำแหน่งนะคะ สัญลักษณ์ของเกียร์ออโต้และอักษรย่อแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ ตัวนี้ตัว P มี P มี R มี N แล้วก็มี D มี S แล้วก็ L ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแต่ละตัวก่อนนะคะว่ามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะคะอ่าตำแหน่ง P นะคะ ก็คือนะคะใช้สำหรับจอดรถและไม่ต้องการให้รถเคลื่อนนะคะ เมื่อเลื่อนเลื่อนเกียร์มาที่ตำแหน่งนี้แล้วรถยนต์นะคะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้นะคะ ส่วนตัว R นะคะ ตัว R ก็หมายถึงเกียร์ถอยหลังนะคะ ใช้ในการถอยหลังเป็นตำแหน่งที่ต้องระวังนะคะ ให้เหยียบเบรกทุกครั้งที่เข้าเกียร์เพื่อให้รถถอยหลังอย่างช้าๆ ต่อไปนะคะ เป็นตัว N นะ ตัว N นะคะ ก็เป็นเกียร์ตำแหน่งว่างนะคะ ใช้ในการหยุดรถหรือจอดรถชั่วคราว หรือจอดรถในตำแหน่งที่กีดขวางเส้นจราจร เมื่อดับเครื่องยนต์และเลื่อนเกียร์มาที่ตำแหน่งนี้นะคะ รถยนต์ก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้ ในกรณีที่ไม่ได้ใส่เบรกมือไว้ อย่างเช่นเราอ่าจอดไว้ที่จอดรถแล้ว แล้วเกิด จอดขวางเขาอย่างเงี้ย อย่างสมมุติเราไปห้างเงี้ย เราจอดรถขวางเขา เราอาจจะใส่ในกรณีตัว N นะคะ แต่ว่าไม่ต้องดึงเบรกมือ คือรถก็ยังสามารถเลื่อนไปข้างหน้าได้อยู่นะคะ ต่อมานะคะเป็นตัว D ตัว D นี่ก็หมายถึง การใช้ในการขับขี่เพื่อเดินหน้ารถนะคะ ตามปกติ ระบบเกียร์ออโต้จะทำการเปลี่ยนเกียร์เองตามอัตราความเร็วของการขับขี่และรอบของเครื่องยนต์แต่ละคันนะคะ มาค่ะ แล้วตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว S นะคะ ตัว S ก็คืออ่าเป็น เกียร์ที่ช่วยในการเปลี่ยนอัตราทดเกียร์ช้าลงนะคะทำให้เครื่องยนต์ลากรอบมากกว่าปกตินะคะ จะทำให้รถมีกำลังมากขึ้นในยามจำเป็นนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว L นะคะ ตัว L เกียร์ตัว L ตัวนี้นะคะ ก็คือตัว Low นะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะ เครื่องยนต์ที่ใช้จำกัดไว้ที่เกียร์หนึ่งเท่านั้น ใช้สำหรับการขับขี่ขึ้นทางลาดชันที่สูงมาก และต้องใช้ความเร็วต่ำค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเทคนิคดีๆในการขับรถเกียร์ออโต้อย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นการรักษาเกียร์ออโต้ให้อยู่กับเราไปนานๆด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะพบกับสาระดีๆที่ทางเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ